สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Thai Auto Fighter อีกครั้งวันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกการรีวิวและอธิบายรายละเอียดของ Isuzu FTS 4x4 Gun Truck รถบรรทุกเชิงยุทธวิธีที่ทรงพลังและได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางในงานด้านทหาร กึ่งทหารและภารกิจหนักในหลายประเทศโดยเริ่มจากภายนอกของตัวรถ Isuzu FTS 4x4 ให้ภาพลักษณ์ที่แข็งแกร่งและพร้อมปฏิบัติการทันทีด้วยความสูงจากพื้นมากโครงแชสซีแบบ L ladder frame ที่แข็งแรง ช่วงล่างสำหรับงานหนักยางออฟโรดขนาดใหญ่และทรงตัวรถที่กว้างช่วยเพิ่มความมั่นคง ด้านหน้ามักติดตั้งกันชนเหล็กไฟแบบ Blackout Bull Bar ห่วงลากและในบางภารกิจอาจมีการเสริมเกราะ ส่วนกระบะด้านหลังถูกออกแบบมาเพื่อรองรับการติดตั้งปืนกลหนักหรือระบบอาวุธต่างๆ มีจุดยึดที่แข็งแรงเบาะนั่งทหารแบบพับได้และราวด้านข้างสำหรับการขึ้นลงอย่างรวดเร็วสัดส่วนของรถถูกออกแบบมาให้สมดุลแม้จะบรรทุกอาวุธ กระสุนและกำลังพลจำนวนมากสีภายนอกมักเป็นสีเขียวทหารสีทรายหรือพรางเพื่อลดการมองเห็นในพื้นที่ปฏิบัติการ เมื่อเข้ามาดูภายในห้องโดยสารการออกแบบเน้นการใช้งานจริงและความทนทานมากกว่าความหรูหรา แผงคอนโซลเรียบง่ายแต่มองเห็นชัด มาตรวัดแบบแอนะล็อกอ่านง่ายระบบปรับอากาศที่เหมาะกับสภาพอากาศร้อน เบาะนั่งแข็งแรงรองรับการใช้งานระยะยาวและตำแหน่งสวิตช์ควบคุมออกแบบให้ใช้งานได้แม้สวมถุงมือ ห้องโดยสารรองรับผู้ขับขี่และผู้โดยสารได้ประมาณ 2-3 นาย พร้อมพื้นที่ด้านหลังสำหรับกำลังพลเพิ่มเติม การเก็บเสียงมีน้อยเพื่อให้รับรู้สภาพแวดล้อมรอบตัวได้ดี ทัศนวิสัยจากตำแหน่งคนขับยอดเยี่ยมด้วยกระจกหน้าตรงและกระจกมองข้างขนาดใหญ่ ซึ่งสำคัญมากในการปฏิบัติการคุ้มกันและลาดตระเวนในด้านสมรรถนะ Isuzu FTS 4x4 โดดเด่นด้วยเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบของ Isuzu ที่ขึ้นชื่อเรื่องแรงบิดสูงในรอบต่ำ ทำให้ลากจูงและบรรทุกอาวุธหนักได้อย่างสบาย ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อพร้อมเกียร์โหมดความเร็วต่ำช่วยให้ผ่านโคลนทรายเส้นทางหินและทางชันได้อย่างมั่นใจเกียร์ธรรมดาเน้นการควบคุมมากกว่าความเร็ว เหมาะกับการเคลื่อนที่เชิงยุทธวิธี แม้ติดตั้งอาวุธหนักรถก็ยังคงการทรงตัวและการยึดเกาะถนนที่ดีอีกทั้งอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงถือว่าคุ้มค่าในระดับเดียวกัน ทำให้มีระยะปฏิบัติการไกลลดความจำเป็นในการเติมน้ำมันบ่อยๆ ในพื้นที่ห่างไกลด้านความปลอดภัย Isuzu FTS 4x4 Gun Truck มุ่งเน้นความปลอดภัยในการปฏิบัติงานและการปกป้องกำลังพล โครงสร้างห้องโดยสารแข็งแรงเข็มขัดนิรภัยครบระบบเบรกกำลังสูงที่ออกแบบมารับน้ำหนักมาก ระบบ Engine Brake ช่วยควบคุมทางลงเขา และสามารถติดตั้งเกราะเสริมถังดับเพลิงโครงกันพลิกคว่ำรวมถึงระบบไฟฟ้าที่เชื่อถือได้ในสภาพแวดล้อมโหดร้าย ตำแหน่งนั่งสูงยังช่วยเพิ่มการมองเห็นรอบด้านซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญด้านความปลอดภัย จุดขายสำคัญที่ทำให้ Isuzu FTS 4x4 Gun Truck โดดเด่นคือความทนทานและความเชื่อถือได้ในระยะยาว รถบรรทุก Isuzu มีชื่อเสียงระดับโลกด้านการใช้งานยาวนาน การบำรุงรักษาง่ายอะไหล่หาไม่ยากระบบกลไกไม่ซับซ้อนและต้นทุนการใช้งานต่ำเมื่อเทียบกับยานเกราะเต็มรูปแบบ ความอเนกประสงค์ทำให้สามารถใช้เป็นรถปืน รถลำเลียงทหารรถสนับสนุนโลจิสติกรถลาดตระเวนชายแดนหรือแม้แต่รถช่วยเหลือภัยพิบัติ โครงแชสซีที่แข็งแรงรองรับการติดตั้งอาวุธหลากหลายรูปแบบ ปรับเปลี่ยนตามภารกิจได้ง่าย และความสามารถออฟโรดที่ยอดเยี่ยมทำให้เหมาะทั้งพื้นที่ชนบทและเมือง ในเรื่องราคา Isuzu FTS 4x4 Gun Truck ถือว่าคุ้มค่าในกลุ่มยานพาหนะทางทหาร ราคาแตกต่างกันตามสเปคการติดตั้งอาวุธระดับเกราะและประเทศที่จัดซื้อแต่โดยรวมยังถูกกว่ายานรบหุ้มเกราะเต็มรูปแบบมาก จึงเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับกองทัพและหน่วยงานความมั่นคงที่มีงบประมาณจำกัดแต่ยังต้องการพลังการยิงและความคล่องตัว สรุปแล้ว Isuzu FTS 4x4 Gun Truck เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของรถที่เรียบง่าย แข็งแรงและเชื่อถือได้ซึ่งสามารถพัฒนาเป็นยานพาหนะเชิงยุทธวิธีที่ทรงพลัง แม้จะไม่มีเทคโนโลยีล้ำสมัยหรือความหรูหรา แต่สิ่งที่ได้คือความทนทานความยืดหยุ่นการดูแลรักษาง่ายและสมรรถนะที่ไว้ใจได้ในสภาพแวดล้อมที่โหดที่สุด นี่คือเหตุผลที่ Isuzu FTS 4x4 Gun Truck ยังคงได้รับความเคารพในฐานะรถทำงานหลักขององค์การเคลื่อนที่ทางยุทธวิธีสมัยใหม่จนถึงปัจจุบัน